เท้ง ณัฐพงษ์ยอมรับนัดคุยจุลพันธ์ขอชะลอยื่นซักฟอก รอแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระสามก่อน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยนายสรยุทธ สุทัศนจินดา ได้เชิญนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นางสาวศิริกัญญาตันสกุล และนายวีรยุทธ กาญจน์ชูฉัตร สามแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนมาร่วมรายการ โดยช่วงหนึ่ง นายสรยุทธสอบถามถึงการทำหน้าที่ หากพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วถ้านายอนุทินชาญวีรกูลยุบสภา จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญชะงักไปหรือไม่ โดยนายณัฐพงษ์ระบุว่า หากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจริง พรรคประชาชนก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาล คงไม่สามารถไปอุ้มอะไรได้ ทั้งนี้ นายสรยุทธระบุว่า ได้ยินว่านายณัฐพงษ์ไปขอนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ให้รอแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระสามก่อน ค่อยยื่นซักฟอก นายณัฐพงษ์กล่าวว่า คงไม่ใช่การขอแต่เป็นการพูดคุยประเมินทิศทางทางการเมือง แต่การนัดคุยเป็นการเอาประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้ง แต่รายละเอียดบนโต๊ะคงบอกไม่ได้ เป็นเรื่องมารยาท แต่ยืนยันไม่ได้พูดกันว่าครั้งหน้าจะร่วมรัฐบาลอย่างไง หรือแบ่งโควต้ากันยังไง นายสรยุทธกล่าวว่า เป็นการคาดการณ์ว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านวาระสามแล้วให้เพื่อไทยไปยื่นตอนนั้นหรือไม่นายณัฐพงษ์กล่าวว่า เป็นบทสนทนาที่สามารถคาดการณ์ได้ ทุกคนคาดการณ์ได้ว่าบทสนทนาจะเป็นในทิศทางไหน ที่เข้าไปคุยกับคุณจุลพันธ์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเซ็น เอ็ม โอ เอ เพราะอยากให้ประเทศเดินหน้า อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ แต่การตัดสินใจเป็นเรื่องของคุณ ถ้ายื่นไปก็พร้อมทำหน้าที่เต็มที่ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ นายณัฐพงษ์กล่าว